หาดไทยคนไหนนะที่ออกมาโวยอ่ะฮะ มึงก็ไฟกันได้ทั้งประเทศเลย ไม่มีหรอกครับ นะเขาไม่ได้ไปคอมึงแบบไปให้มึงนี่เปิดด่านเพื่อจะให้เด็กเนี่ยเข้าไปเรียน บ้านกู
ล่าสุดไอ้บอยเขมรออกมาดิ้น เรื่องการเปิดด่านที่มีสื่อไทยเอามานำเสนอ สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ล่าสุดบอยเขมรนี้ออกมาขาประจำเรื่องประเด็นเรื่องการเปิดด่าน เพราะสื่อไทยก็นำเสนอหลายๆสื่อ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่มาจาก มันก็มาจากเฟซของฮุนเซนนั่นแหละ เฟซของฮุนมาเนตก็มีการโพสต์ลง โพสต์ลงว่าให้ไทยนี่ขีดเส้นให้ไทยนี่เปิดด่านวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ฮุนมาเนตก็โพสต์ลงอ่ะสื่อไทยก็ต้องมามานำเสนอตีแผ่ แล้วแต่เขาจะจัวหัวข่าว ไอ้บอยมึงก็ดิ้นไม่ยอมหยุดนะ อ่า เดี๋ยวฟังไอ้บอยก่อนนะครับทุกท่าน
หาดไทยคนไหนนะที่ออกมาโวยอ่ะฮะ มึงก็ไฟกันได้ทั้งประเทศเลย ไม่มีหรอกครับ นะเขาไม่ได้ไปคอมึงแบบไปให้มึงนี่เปิดด่านเพื่อจะให้เด็กเนี่ยเข้าไปเรียน บ้านกูก็มีโรงเรียน นะ บ้านกูมีโรงเรียนครับ มึงก่อนที่มึงจะพูดอะไรมึงหาข้อมูลนิดนึง รัฐมนตรีใช่ไหม ที่เขาออกมาพูดเนี่ยหรือหรือเขาโพสหรือเขายังไงมึงเอามาให้กูหน่อยดิ ไม่ไอสัตว์ฟันได้วันวัน มันเหี้ยอะไรของมึงหนักหนาวะฮะ ประเทศกูมีโรงเรียนครับ แล้วที่ผ่านมาที่เด็กที่เขาไปเรียนฝั่งโน้นน่ะ พ่อแม่เขาก็ค้าขายอยู่ที่ตลาดโรงเกลือหรือตลาดฝั่งไทย นะ เขาเขาก็เลยให้ลูกเขาไปเรียนฝั่งโน้นเพื่อจะได้แบบเป็นสองภาษา เพื่อที่จะสื่อสารเพื่อที่จะ ขายของนู่นนี่นั่นนะ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือไอ้บอยมันออกมาพูดถึง เรื่องการเปิดด่าน เรื่องเด็กนักเรียนกัมพูชาจะเข้ามาเรียนในประเทศไทยเนี่ย เขาก็เอามาจากฮุนเซนฮุนมาเนตที่มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นั่นแหละ อ่าเพราะกระแสตอนนี้ คนไทยเรียกร้องให้ตัดงบประมาณแปดร้อยล้านบาทต่อปี ช่วยเหลือเด็กกัมพูชาที่เข้ามาเรียนในประเทศไทยค่าอุปกรณ์ค่าอาหารการกินเนี่ยคือไทยช่วยเหลือมาตลอด เขาต้อง เขาก็เรียกร้องให้มีการตัดงบประมาณอ่าแล้วล่าสุดนะครับทุกคน หลังจากที่มันมีข่าวนี้ออกไปใช่ไหมเด็กกัมพูชาคนนี้อ่าขอปิดหน้านะครับ ชื่อน้องโมนิก้า เป็นเด็กเขมร น้องคนนี้ก็ทำคลิปออกมาเป็นภาษาไทย ตอบโต้ว่าหนูไม่เคยคิดจะมาเรียนที่ประเทศไทย ไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยมาเรียนที่ประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้คือหนูก็ออกมาตอบโต้คนไทย ก็เป็นกระแสทางสื่อโซเชียล แต่ว่าชาวเน็ตไทยนี่ก็เก่งเก่งมากๆนะครับ อ่า ก็ไปขุดเอารูปเก่าๆ อ่า ของน้องนะครับ ที่เคยเรียนที่ประเทศไทย ใช้ทุนไทย ใช้สวัสดิการนักเรียนไทย กินนมฟรีอะไรฟรีนี่แหละ แล้วก็มีชื่อด้วยนะ อ่า เขาก็เลยเอามาโพสต์ลง อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ จากนั้นมานะครับ ชาวเน็ตไทยเนี่ยก็ขุดต่อนะครับ ขุดต่อเรื่องไอ้อะไรนะ ฝั่งของกัมพูชานี่แหละรัฐมนตรีกระทรวงอะไรนะ กระทรวงยุติธรรมของกัมพูชา หรือมาอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเลื่อนเจออยู่นะครับ เขาเรียกร้องนะครับ ไม่ให้ไทยเนี่ยตัดงบประมาณการช่วยเหลือเด็กเขมรที่เรียนที่เมืองไทย ไอ้บอยอย่างอย่างอย่างที่ไอ้บอยพูดเนี่ยคือมันมันกลับกันนะ มันกลับกันไอ้บอยบอกว่าที่กัมพูชาก็มีโรงเรียน ที่เขมรก็มีโรงเรียน มึงปิดไปเลย ปิดไปเลยอ่ามีโรงเรียนแล้วทำไมมึงไม่ขนเด็กที่อยู่ในประเทศไทยเด็กกัมพูชาที่ใช้งบประมาณของไทยปีละแปดร้อยล้านภาษีของคนไทยเนี่ยทำไมมึงไม่ขนกลับไปทำไมมึงมึงไม่เอาเขาไปเรียนที่บ้านมึงล่ะทำไมกระทรวงอะไรการไอกระทรวงอะไรหาเหวอะไรของมึงอะทำไมเรียกร้องว่าห้ามตัดงบประมาณ นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดเดือดว่า คนไทยเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเรื่องภาษีของเขาอ่าเขามีสิทธิ์เขาเอาเงินส่วนแปดร้อยเนี่ยไปเลี้ยงนะครับเด็กด้อยโอกาสชาวกะเหรี่ยงชาวไทยใหญ่หรือเด็กลาวนะครับตามแนวชายแดนไม่ดีกว่าเด็กเขมรเหรอครับอ่าอันนี้คนไทยเขาก็ตั้งตั้งคำถามเขามีสิทธิ์เลือกนะครับอ่าเขมรที่เรียนในประเทศไทยเนี่ยหลายๆคนเด็กแค่นี้ถ้าบอกว่าไม่เคยเรียนที่เมืองไทยพูดภาษาไทยได้ชัดขนาดนี้ไม่เคยเรียนที่เมืองไทยมันก็แปลกสำหรับผมเหมือนกันนะเพราะว่าเด็กเขมรนี่ผมไม่เชื่อหรอกครับอายุแค่นี้ถ้าไม่เรียนที่ประเทศไทยเลยจะพูดภาษาไทยได้อันนี้ผมก็ไม่อยากเชื่อเออถ้าเด็กในสปปลาวเออเราเชื่อเพราะว่าภาษามันก็คล้ายๆกันสื่อไทยก็อยู่ในประเทศเราเกิดมาก็ดูสื่อไทยตลอดนะครับเหลือแค่เขียนนะครับเด็กในสปปลาวครับเรียนจบมสามขึ้นไปเนี่ยเขียนภาษาไทยเกือบได้ทุกคนแล้วนะครับอ่าเพราะว่าหนังสือพิมพ์สื่อต่างๆแมกกาซีนที่วางขายอยู่ในสปปลาวก็แมกแมกกาซีนไทยนะครับอ่าเราก็อยู่กันแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอืมอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมฮุนมาเนตอ่าเรียกร้องให้ไทยเปิดด่านถ้าไม่เปิดด่านมียกสามแน่นอนอ่าอันนี้ไทยก็เอามาตีแผ่อ่าจากเฟซใครเฟซฮุนมาเนตอ่าฮุนเซน ประกาศลั่น อ่าให้ไทยเปิดด่านวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ไทยเขาก็เอามาจากเฟซ ของฮุนเซน นี่แหละครับที่มาที่ไปของข่าว ถ้าฮุนเซนไม่โพสต์เลยฮุนมาเนตไม่ไม่โพสต์เลย ใครเขาจะเอามาจากจากไหนล่ะนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าผู้นำประเทศนู้นเหมือนเป็นไบโพล่า โพสต์วันละห้าโพสต์สิบโพสต์ไม่หยุดนะครับ ไม่เหมือนเป็นผู้นำประเทศอ่ะไม่มีความไม่มีสติอ่ะนะครับ อยากโพสต์อะไรก็โพสต์ไปเรื่อยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับสบายดีสวัสดีครับ